โอเคสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการ เข้าออเดอร์ตาม Signal นะครับ ก็สังเกตว่า ในห้อง Signal นะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เปิด ตัว Notification นะครับ ก็สามารถกดเปิดได้นะครับถ้าเกิดในโทรศัพท์นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนตรงนี้ได้เลยนะครับก็คืออันแรกนะครับ คลิกไปที่ รูปห้องตรงนี้ของเรานะครับ ห้อง Signal VIP ของเรา จากนั้นนะครับต่อมาก็กดที่ Setting นะครับ พอ Setting เสร็จแล้วจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะครับก็ให้เลื่อนลงมานะครับที่ Notification Setting ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดที่คำว่า All Message ตรงนี้นะครับ ก็เท่านี้นะครับ เวลาที่ผมออก Signal อะไรมาเนี่ยนะครับ ก็จะเด้งเข้าโทรศัพท์ของทุกคนเลยนะครับ โอเค อันนี้จะแก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่ Signal ไม่เด้งนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เวลาที่ เราจะเข้า Signal นะครับ เข้ายังไงนะครับ เวลาที่เข้า Signal นะครับ เวลาที่ผมส่งภาพมาในกลุ่มเนี่ย ก็คือจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบที่มี sell zone 2อันนะครับ แล้วก็มี SL ข้างบนนะครับโดยที่แคปชั่นผมก็จะเขียนว่า sell XAU USD SLTP ตามภาพครับ แบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ สามารถเลื่อนดูย้อนหลังได้นะครับSignal ที่แบบเคยออกไปแล้วนะครับ จะเช็คดูว่าตามสถิติไหมนะครับ ก็สามารถเลื่อนดูย้อนหลังได้นะครับทีนี้มาเข้าเรื่องนะครับ วิธีการเทรดตาม Signal นะครับ สมมุติว่าผมออก Signal มาปุ๊บแบบนี้นะครับ ทุกคนสามารถเข้ากดเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ อย่าง Signal นี้เป็น Signal Sell นะครับ ก็สามารถกด Sell เข้าได้เลยนะครับ ทีนี้กรณีที่ราคาเนี่ยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ กรณีที่ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับสมมุตินะครับ เป็นกราฟ5นาทีเนาะ สมมุติว่าเราเนี่ยตอนแรกนะครับออเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกออเดอร์ของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติเวลาผ่านไปนะครับ อยู่ดีๆนะครับ ราคาเด้งขึ้นมาที่โซนนี้นะครับ ถ้าเด้งขึ้นมาที่โซนตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วมีแท่งกลับตัวนะครับแบบนี้ก็สามารถเข้าเพิ่มไปได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะคำนวณไว้หมดแล้วนะครับว่าโซนไหนนะครับที่มีราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ หรือจะเป็นการ pending order ไว้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น pending sell limit นะครับPending sell limit ไปเลยนะครับ ถ้าราคาย้อนกลับขึ้นไปปุ๊บนะครับ ก็ได้ออเดอร์แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำมือใหม่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยตาม Signal หรือคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่า ให้พอ sig ออกปุ๊บเข้าเทรดได้เลยนะตรงนี้ราคานี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วน TP นะครับใครที่อยากเก็บเร็วนะครับก็เน้นแค่ TP แรกนะครับกับ TP 2ส่วนใครที่เป็นสายรอหน่อยนะครับเป็นสายดูกราฟนะครับก็สามารถเก็บ TP 3ได้นะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะครับก็ราคาเนี่ยวิ่งไปถึง TP 1ผมก็จะมีแจ้งไว้ในกลุ่มเลยนะครับพอราคาถึงปุ๊บก็จะมีแจ้งนะครับ ถึง TP 2ปุ๊บก็จะมีแจ้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ถึง TP 3ก็จะมีแจ้งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น Signal ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะครับอยู่ที่เราว่าจะเข้ายังไงนะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่แนะนำอีกรอบนึงนะครับ Signal ออกปุ๊บเข้าได้เลยนะครับแล้วก็ตั้ง TP ไว้ที่ TP 1ได้เลยนะครับส่วน SL นะครับก็ตั้งไว้ตามตัวเลขที่ผมพิมพ์แจ้งไว้ให้นะครับอย่างนี้ก็จะเป็น 2362.97 แบบนี้นะครับถ้าเป็นข้างบนแบบนี้นี่ก็ดูตัวเลขตรงด้านขวานี้ได้เลยนะครับ2349 แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการเข้า Signal นะครับในส่วนของห้อง 1% Trade นะครับขอบคุณครับ